ชวนชมต้นนี้เป็นชวนชมใบมะขามครับ ออกดอกแล้วครับ ดอกสวยครับ ปิ่มๆเต็มเลย นี่บานแล้วสวยด้วย ใบมะขามจริงๆครับ ดูนี่ครับนิ้วก้อย นิ้วก้อยครับไปเทียบ นี่ห้ามือ ดูมือ นี่ครับ ใบมะขามจริงๆ เล็กนิดเดียว ดอกสวย กิ่งเยอะครับ จะตัดทำรากมะขามไม่กล้าตัดครับ มีต้นเดียวเดี๋ยวเน่าไปแล้วเสียดายครับ เลยต้องปล่อยให้เป็นรากธรรมชาติครับ ช่วงนี้ดอกกำลังมาเลย ฝนก็กำลังมา เดี๋ยวจะร่วงครับ ต้องหลบหลบฝนหน่อย จะได้ดูดอกครับแหมมาออกดอกผิดช่วงไปหน่อย มาออกช่วงหน้าฝน กิ่งเยอะครับ มันก็เลยมองให้เป็นดอกดก ช่อหนึ่งมีแค่สองสามดอกเองครับ ถือว่าไม่ดกครับ อาศัยช่อเยอะ เดี๋ยวถ้าช่วงบานหลายๆดอกแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่ครับ ช่วงนี้บานสองดอกเองครับ กำลังจะบานต่อแล้ว ชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ชวนชมใบมะขามครับ